สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับโคโรโบชาแมนคิงราชาแห่งภูตก็จะมาแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูตอนลงคลิปนะครับเรื่องของอัปเดตกำหนดการปิดเปิดเซิร์ฟอ่าก็ต้องดูประกาศในเกมเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเพจทางการนั่นเองนะอ่าตู้นะครับเจมนะครับกับตัวของสลิหิมะธาตุมืดเนี่ยถึงก่อนการซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเดี๋ยวดูดีกว่าว่ามันปิดกี่โมงนะคือรอบนี้ผมคิดว่าอ่าน่าจะปิดปิดไวคือปิดแต่หัววันเลยนะแล้วก็ไปเปิดช้านะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ่าซึ่งเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะแบบตื่นมาทำอะไรตอนเช้านะครับก็อาจจะต้องทำตั้งแต่ตอนดึกๆนะ อ่าตู้ปิดตีสี่ โอ้โหฉะนั้นเนี่ยผมว่าเซิร์ฟนะอ่ะเดี๋ยวรอดูประกาศนะผมคิดว่าเซิร์ฟเนี่ยน่าจะปิดตีสี่นะครับก็คือเช้ามืดของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดอ่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับเพราะว่ามีการอัปเดตระบบเพิ่มเติมแน่ๆนะครับส่วนแก้บั๊กเนี่ยผมว่าเราลุ้นนะอ่าเรื่องของแอปโคลนนะคิดว่าไม่น่าจะรีบแก้เร็วๆนี้อันนี้ส่วนตัวนะผมยังไม่รู้ข้อมูลนะอ่าผมยังเชื่อว่าเรื่องของการห้ามใช้แอปโคลนเนี่ยเพื่อเป็นการทดสอบอะไรบางอย่างอยู่อ่าเกี่ยวกับระบบรายงานเวอร์ชันใหม่ผมคงทำคลิปบอกไปแล้วนะใครได้ดูคลิปก็จะเข้าใจแล้วนะครับอ่ะซึ่งถ้าสุดท้ายเนี่ยการห้ามใช้แอปโคลนนะครับสุดท้ายเนี่ยห้ามใช้จริงๆนะผมว่าผู้เล่นที่มีหลาย ไอ ดี เนี่ยแบบเล่นสะอาดนะผมว่ายังไงเขาก็หาทางออกคือผมเองเนี่ยหาทางออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับคือเบื้องต้นเนี่ย มือถือนะครับมือถือบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันมีแอปโคลนในตัวก็โคลนไลน์ออกมาเอออันนี้เอาจริงเนี่ยรอบนี้ทำให้ผมได้ความรู้เยอะอยู่เหมือนกันนะก็คือไลน์เนี่ยสมมติใช้งานเนี่ยไม่ต้องลบไม่ต้องสลับเลยนะครับก็มีอ่าไลน์หนึ่งนะครับแล้วก็โคลนไลน์เหมือนอันหนึ่งนะครับวิธีการออกเนี่ยก็ไปที่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปที่เกมนะครับยกเลิกการเชื่อมต่อไลน์นะครับพอเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะถามว่าจะเข้าไลน์อันไหนคือง่ายๆมือถือหนึ่งเครื่องนะครับใช้ได้สอง ไอ ดี นะครับอ่าแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเอ่อคนผมว่าคนที่อ่าแก้ปัญหาได้ก็คงต้องหาวิธีการเอาตัวรอดอ่ะส่วนคนที่ไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็เอาใจช่วยนะส่วนคนโกงก็เช่นเดียวกันผมว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องหาทางโกงใหม่ๆมาได้อีกนะคือการห้ามใช้แอปโคลนอ่ะมีดราม่าเล็กๆอยู่เหมือนกันมีคนบอกว่ามันจะหยุดการโกงได้จริงหรือเปล่าผมว่ามันอาจจะหยุดการโกงได้สักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีการโกงจนได้หาวิธีการโกงใหม่ๆนะครับซึ่งนะครับส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นบั๊กอ่าคือเขาน่าจะแบบว่าทดสอบอะไรบางอย่างอยู่อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของเกมอื่นของค่ายไลน์เข้ามาด้วยเออแล้วมีเกมเศรษฐีเนี่ยเจอปัญหาเดียวกันนะผมก็เลยกำลังคิดอยู่นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะคือผมไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือแอบเอาข้อมูลเขามาบอกส่วนหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็น feedback ของผู้เล่นอ่าเรื่องของการโกงครับแต่มันมีจุดหนึ่งที่เฮ้ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันคือเรื่องของอ่าการรายงานระบบใหม่เนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าเขานะครับห้ามใช้แอปโคลนจริงเนี่ยโกงก็โกงไปแต่ถ้าเกิดโกงแล้วระบบตรวจจับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็โดนแบนไปเลยไงเอออันนี้มันเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะน่าสงสัยอยู่อ่ะสุดท้ายเอาเป็นว่ารอติดตามดูแล้วกันนะอ่าว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับอ่ะส่วนโคโรโบชามันคิงครับอ่ามีคนถามว่ารูปที่ออกมามันเป็นของจริงไหมมันก็ต้องเป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคือเขาก็ทำให้มันเหมือนๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าไฟล์หลุดจากตัวเกมมันเป็นไฟล์เสียงมันไม่มีข้อมูลรูปของ Ranger นะครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการแต่งภาพอยู่อ่ะของจริงก็ก็ชามันคิงนี่แหละเออแต่ว่าอ่าการออกแบบอ่ะก็เดี๋ยวรอดูอย่างที่ผมบอกว่าด้วยนะครับตัวละครเนี่ยมันมีความเท่ความน่ารักอยู่ในตัวเนี่ยพอมาเป็น Ranger เนี่ยผมว่าการออกแบบผมว่าน่าจะผ่านนะในมุมมองของคนทั่วๆไปนะแล้วก็เราลุ้นแค่ว่าเรื่องของ skill และความสามารถ hyper เนี่ยมันจะเจ๋งไหมอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเกียร์ผมว่าถ้าเจ๋งถ้าเจ๋งนะถ้าเจ๋งเลยถ้าเจ๋งนะครับผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงต้องเปิดเนี่ยแหละตามปกตินะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะพึ่งความเก่งกาจของ Ranger อ่าส่วนเรื่องดราม่าของความดังเนี่ยอ่าผมไปคิดเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของความดังหรอกมันเป็นเพราะว่ามีการโหมโรงมายาวนานนะครับว่าโคโรโบรอบนี้มันดังมากแค่นั้นเองนะครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผิดหวังอ่าซึ่งผมก็ทำคลิปบอกไปแล้วเคลียร์ใจไปเรียบร้อยนะครับว่าอ่าตรงเนี้ยเรายอมรับผิดตรงจุดที่ว่าปูทางมายาวนานครับมันเป็นเดือนสองเดือนเลยว่ามันดังมากนะครับหลายคนก็เลยแบบว่าเตรียมพร้อมครับเก็บ ruby เก็บตั๋วกาชาครับบางคนนี่อ่าโมโหถ้าไปเปิดธาตุแสงธาตุมืดอันนี้ก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ความชอบนะครับซึ่งผมบอกไปแล้วผมเองก็ผิดหวังนั่นแหละแต่ว่าในเรื่องของอ่าตัวโคโรโบชามันคิงเนี่ยผมว่ามันก็ดังอ่ะเรื่องความดังมันมองต่างมุมกันได้นะเพราะว่าอย่างชามันคิงเนี่ยมันก็ดังในยุคของมันนะเหมือนกับความเก่งของ Ranger เนี่ยแหละเออที่เอาแค่ความเก่งของ Ranger เนี่ยบางทีก็ตีกันตายเลยนะเออมันก็มีแบบเก่งคนละแบบอ่า skill มีบางจุดที่แตกต่างกันออกไปเก่งคนละลีกเออบางคนก็บอกแบบนั้นนะเออหรือว่าเก่งเพราะธาตุอ่าเก่งเพราะธาตุมันดีกว่านะครับหรือว่าชนะธาตุอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูเรื่องของธาตุกันดีกว่าเออเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะบ่นเรื่องของธาตุไฟบ่นเยอะมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมย้อนดูดีกว่านะ อ่าอันนี้ผมจะไม่มีการเดาธาตุของโคโรโบนะครับเพราะว่าอนิเมะพอมาเป็น Ranger เนี่ยมันมีหลายเรื่องมากๆนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับตัวอนิเมะเออแบบเอามาทำแบบโอ๊ยเป็นคนละเรื่องไปเลยอย่างแบบตัวเก่งกลายเป็นตัวกากอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นธาตุไฟกลายเป็นธาตุน้ำประมาณนี้นะฉะนั้นผมจะไม่เดาอ่ารอดูพอเอ่อรอดูของจริงพร้อมกันวันพรุ่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูธาตุต่างๆดีกว่าย้อนอดีตกันคือเอาตรงๆนะ อ่าด้วยพื้นฐานของเกมเนี่ยน้ำเนี่ยมันมาเยอะมากที่สุด อ่าน้ำตัวดีๆตัวพื้นฐานที่ใช้งานได้ดีเนี่ยมันมีเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยพอมีไม้ออกมาเนี่ยไม้มันก็เลยดูโหดแล้วไฟเนี่ยมันไม่ตอบสนองกับไม้ที่ออกมาเป็นตัวโหดอ่ะคือไฟมันก็เลยดูเหมือนเป็นธาตุเมียน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมย้อนไปดูสักนิดนึงคือเอาตรงๆจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเรื่องของธาตุเนี่ยมันมาตอนไหนแต่พอจะเดาได้คร่าวๆนะครับเพราะว่าผมมีการทำคลิปที่ช่องนะครับคืออ่าเป็นคลิปเรื่องของธาตุล่าสุดเนี่ย ที่ตัวเกมนะครับจริงๆมันมีธาตุออกมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าการอัปเดตเรื่องของ damage ธาตุเนี่ยคลิปเนี่ยเป็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกาปีสองห้าหกหนึ่งอ่ะก็ประมาณสามปีกว่านะตอนนั้นผมทำช่องพอดีมันก็เลยมีข้อมูลนะครับ ซึ่งเรื่องของธาตุอ่ะเราสังเกตเห็นว่าโคโรโบเก่าๆเลยเนี่ยคือไม่มีธาตุเลยนะครับเนี่ยโคนันก็ยังไม่มีธาตุอ่าไม่มีกำหนดธาตุเลยนะครับ อ่าแขนกลคนแปรธาตุก็ยังไม่มีธาตุโอ้อันนี้เป็นยุคซีซั่นแรกๆเลยนะมิกุก็ยังไม่มีธาตุอ่าไม่มีแบบที่ไม่มีปลดธาตุด้วยนะ อ่า อ่าเดี๋ยวขออะไรดูนิดนึงอ๋อช่วงนี้เริ่มมีธาตุเข้ามาแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยมิกุนะครับ อ่ามิกุผมจำได้ว่าเป็นเดือนกุมภานะครับ ก่อนอ่ะก่อนอันนี้มาอันนี้มามาตอนสามปีใช่ไหมอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณสักห้าปีกว่าอ่ะกุมภาปีหกสิบนะประมาณห้าปีกว่านะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของธาตุ Ranger เนี่ยเริ่มเข้ามาห้าปีกว่าแล้วมันเปิดด้วยธาตุน้ำอันนี้อย่างที่บอกนะครับจำเป็นโหดธาตุน้ำนะครับอ่ะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัวมูนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะเป็นตัวชนที่โหดมาก นะครับ อ่าอติตัวธาตุไฟออกมาก็ไม่ใช่ตัว damage แบบจริงจังนะครับมี damage ก็จริงนะตัวนี้นะครับแต่ว่า damage ก็ จริงๆก็ได้อยู่เหมือนกันนะเออจริงๆนะสมัยนั้นนะในยุคสมัยนั้นครับ อ่า Street Fighter ยุคแรกเลย อ่ะมีธาตุนะแต่ว่าต้องปลดธาตุนะครับนี่จะประมาณนี้คือตัวแรกสุดที่ผมจำได้เนี่ยมันเป็นพีโก้พีโก้เนี่ยมันเป็นทางคลิที่ค่อนข้างจะโหดมากแล้วเป็นธาตุไม้ด้วยไงแต่เอาจริงๆในยุคนั้นเนี่ยเรื่องของธาตุเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของ damage ธาตุมันยังไม่ได้มีการปรับนะอ่ามันเพิ่งมาปรับเมื่อประมาณสามปีกว่าตอนนั้นนี่คือค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับว่าชนะธาตุอ่าชนะธาตุคือสามเท่าอ่าดูในนี้ มีไหม อ๋อต้องไปดูในที่ไหนสักอย่างหนึ่งไหม อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่ะเบื้องต้นนะเบื้องต้นประมาณนี้ครับว่าชนะธาตุเนี่ย damage สามเท่าอ่าแพ้ธาตุไปยิงนะครับอ่าสมมุติว่าเราแพ้ธาตุเขาไปยิงเข้าไปยิงเขาเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าอ่าหนึ่งล้านเหลือหนึ่งแสนนะครับเสมอธาตุก็หนึ่งเท่านะครับส่วนแสงและมืดมันชนะทางกันเองอ่าแสงยิงมืดมืดแสงยิงมืดมืดยิงแสงเนี่ยยังไงก็สามเท่านะส่วนแสงมืดเจอธาตุปกติก็จะเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งอ่าอันนี้คือมันประมาณสามปีกว่านะครับที่ระบบธาตุเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบชัดเจนแล้วนะครับอันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมันตัวที่เปิดได้นะเอาแบบตัวที่เปิดได้เนี่ยมันปูด้วยธาตุน้ำเนี่ยมาค่อนข้างจะเยอะอ่ะเดี๋ยวผมขอไหลดูสักนิดนึงนะ เอาแบบตัวที่แบบใช้งานดีๆนะครับอะโคนี่แอลิสอย่างนี้นะครับอ่าก็มีความคล้ายคลึงกับแชมเปญเนี่ยมาดาวินชีนะเนี่ยมาดาวินชีนะครับก็เป็นธาตุน้ำอันนี้เอาตัวที่แบบเปิดได้อยู่นะ อ่าส่วนตอนที่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นเมกาแมนนะครับ อ่าซึ่งตัวแบสนี่มันไม่ทะลุนะ ผมเปิดได้นะครับรีวิวตัวแรกของช่องเลยนะ อ่าหลังจากนั้นนะครับมีไฟมาตอนนั้นเนี่ยโหดอยู่เหมือนกันนะดารุมะในยุคนั้นถือว่าโหดมากแต่ปัจจุบันนี้ไม่ไหวแล้วนะ อ่าแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มปูทางมาด้วยธาตุน้ำเยอะๆเนี่ยบาวจินจิผมไม่มีนะดูเลยนะครับว่าตัวไหนที่ผมไม่มีใน ไอ ดี หลักเนี่ย ไอ ดี อื่นเนี่ยก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยอย่างตัวซารีป้อมบึ้มนะครับคืออย่างที่บอกว่ามันปูด้วยธาตุน้ำมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้ Ranger ธาตุไม้เนี่ยใช้งานโหดมาโดยตลอดจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวเดินสลับนะครับค่อนข้างจะโหดมากในยุคนั้นโหดแบบโหดจริงซันกิฟนะครับแล้วก็ตัวคารินคารินนี่สุดเลยนะสุดในรุ่นจริงๆนะครับทั้งๆที่ตัวเองเป็นสายว่องไวแต่ว่าผมว่าเอาจริง มันมันดูจะถึกกว่าซันกิฟด้วยซ้ำนะเออประมาณนี้ครับเป็นตัวอย่างเนี่ยมันก็ต่อด้วยซารี่เห็ดพิษนะครับเนี่ยตามด้วยน้ำที่เป็นแบบว่าตัวเปิดได้นะครับเนี่ยตัวเปิดได้เป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยมันก็ได้ทำให้นะครับส่งผลให้ตัว damage นะครับธาตุไม้เนี่ยมันก็เลยแบบโหดไปโดยปริยายนะครับนานๆทีจะออกแบบว่าไฟโหดๆมาซึ่งเอาจริงๆนะณตอนนั้นเนี่ยคิริวเนี่ยก็ค่อนข้างจะโหดเพียงแต่ว่ามันเป็นสายพลัง damage มันก็เลยอาจจะคาดหวังไม่ได้มากนักครับส่วนมาจิมะเนี่ยผมสงสารมันนะทางทางที่มันเนี่ยเป็นตัวทางคลินะครับแล้วคนก็คาดหวังว่ายุคทางคลิเนี่ยมี damage skill ด้วยมันจะโหดปรากฏว่ามันโหดอยู่พักหนึ่งนะครับอ่าหลังจากนั้นก็เรื่องของทางคลิก็จบไปเลยนะครับ อ่ามันก็เลยไม่ได้โหดมากยุคนั้นเนี่ยอากิยามะเนี่ยถือว่าดีนะ อ่ามีฮิวเลือดครับมี damage นะครับแม้ว่าไม่ทะลุนะครับ อ่าแต่ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับอ่าตัวบราวน์นะครับบราวน์ตัวตลกนะครับโคนี่บิดลูกโป่งเนี่ยมาน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าตัวโคนี่ก๊อปปี้นะครับอ่าโคนี่เศรษฐีก๊อปปี้เนี่ยก็ยังก๊อปปี้สู้ดาวินชีไม่ได้นะครับถ้าเทียบเฉพาะการก๊อปปี้นะ เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยตัวแบบ เนี่ยโคโรโบนะครับเนี่ยไม้มันก็เลยแบบว่าเหมือนเก่งมาโดยตลอดเนี่ยดูตัวปกตินะจระเข้เป็นน้ำนะครับเนี่ยฮันนะครับเป็นน้ำนะครับเอออันนี้เขาตัวที่เปิดได้นะเนี่ยอย่างที่บอกมันทำให้ตัวพื้นเนี่ยที่แบบเปิดได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยมันเป็นน้ำซะเยอะนะครับไม้มันก็เลยแบบโหดไปโดยปริยายนะครับนี่โดยเฉพาะยุคนี้มาเนี่ยใครทันยุคนี้ครับหนึ่งปีเต็มๆของไทกะเนี่ยที่แบบว่า โอ้โห ธาตุน้ำอย่าได้เล่นเลยนะครับเล่นไม่ได้เลยนะยิ่งเป็นพลังน้ำเนี่ยโอ้โหโดนยิงหายเกลี้ยงเลยนะแต่ปัจจุบันก็ดีหน่อยนะครับที่ nerf เยอะมากนะครับก็จะแค่ตายง่ายแต่เล่นเป็นทีมก็ยังยิงโหดอยู่นะจริงๆนะ นี่มาโคนี่นักเรียนครับก็น้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าตัวปกติเนี่ยที่แบบเปิดได้อยู่เรื่อยเนี่ยก็จะมีแต่น้ำมาอยู่เรื่อยๆเลยนะเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม้ใช้ดีนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยอย่างที่หลายคนบ่นนะครับว่าทำไมไฟดูเหมือนเป็นลูกเมียน้อยมาแล้วก็เก่งไม่สุดจริงๆมันก็มีอยู่เรื่อยๆนะอ่าอย่างซากุระเนี่ยผมว่าซากุระก็ยังเก่งนะครับอ่ามีคนถามว่าถ้าเทียบซากุระกับมิริมปัจจุบันนะผมว่ามิริมเนี่ยถ้าเน้น damage มิริมค่อนข้างจะ damage โหดกว่าซากุระซากุระเนี่ยมันมีพวกอ่าอมตะหลบ skill นะครับ damage อ่า damage ทะลุกระเด็น cooldown skill ต่ำแต่ว่า damage มันเอาจริงมิริมมันค่อนข้างจะโหดกว่าแล้วนะอ่าอันนี้ไปเลือกเอาเพราะว่ามันมี skill รอบข้างนะครับอ่าอย่างนี้นะครับมาอ่าเมริโอรัสอย่างนี้นะครับโอ้ยุคนั้นนี่คือสั่นสะเทือนวงการมากนะครับอ่าถ้าสมมติจะเอามาคานกันนะครับอ่ะตัวบาวไฟก็ได้แต่ damage ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังมากนักนะครับ นี่ประมาณนี้อ่าหลายคนก็เลยค่อนข้างจะคาดหวังอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงมิริมนี่ผมไม่ได้ปั้น max นะกบไม่พอนะคือมิริมเนี่ยมันมีอ่าทั้งเรื่องของทาง cri ก็ได้นะครับ damage ก็ค่อนข้างจะลึกลึกเลยนะ damage ค่อนข้างจะหนักมันติดแค่ว่ามันเดินช้าแค่นั้นเอง skill อื่นๆอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรมากคือเน้นเป็นทาง damage โดยตรงฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า Ranger มีธาตุเหมือนกันแล้วเรามีสองตัวเนี่ยไปเลือกตามความชอบเลยเราดูความสามารถ hyper อ่ะถ้าความสามารถ hyper ไม่ได้เน้นมากนะครับก็ไปดู skill ว่าจะเอายังไงนะครับอย่างเช่นนะครับสมมุติเจสสิก้าแสงกับเจ้าบราวน์นักร้องเนี่ยอ่ามันเป็นอ่าธาตุแสงเหมือนกันใช่ไหมตัวบราวน์เนี่ยนักร้องเนี่ยมันเน้นเป็น damage อย่างเดียวเลยนะครับอย่างตัวเจสสิก้ามันยังเป็นตัวที่มี skill อื่นๆแบบนี้ก็ไปเลือกตามชอบอ่าว่าเราจะเทไปทางไหนนะครับอ่าประมาณนี้ อันนี้ครับอ่าสุดท้ายก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกแหละนะครับว่าด้วยความที่ว่า Ranger พื้นฐานเนี่ยที่แบบเปิดได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยธาตุน้ำมันเยอะแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยส่งผลให้ธาตุไม้เนี่ยมันก็จะใช้ง่ายแค่นั้นเองนะเออตัวเกมก็มายอมครับเอาธาตุไฟออกมาคะคานกันเลยนะอ่าอย่างชินละก็ไม่มี damage นะครับเออชินละคนก็บ่นนะคือจริงชินละเอาจริงเนี่ยชินละเนี่ยมันเป็น Ranger ที่เอาจริงผมว่ามันใช้ดีนะครับแต่ว่าพอไม่มี damage ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบยืนระยะไม่ได้นานนะครับด้วยตำแหน่งตัวชนใกล้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีออกมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมน้ำอีกแล้วนะอันนี้คือตัวที่เปิดได้นะครับคือดูตัวที่มันเปิดได้อยู่แล้วมันเป็นตัวที่ใช้ดีจริงๆเนี่ยมันเป็นน้ำค่อนข้างจะเยอะเออผมก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมถึงแบบว่าเน้นธาตุน้ำเหลือเกินนะครับอย่างตัวออกใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนักนะครับนี่ตัวเนี้ยผมปั้น max มานะครับใช้อยู่แค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็เลิกใช้แล้วนะอ่ะแต่ก็โหมดอื่นๆใช้ได้นะครับโหมดอื่นใช้ได้นะอ่ะอย่างตัวบินก็โอเคหน่อยนะครับว่าทำธาตุไฟออกมานะครับตัวบินนี่เริ่มจากอ่าไอโบบินอันนี้ธาตุปกตินะไอโบบินนะครับก็เป็นธาตุไม้นะครับแล้วก็ต่อด้วยกบบินอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่าตัวบินที่เป็นธาตุปกติอ่าเริ่มด้วยไอโบบินนะครับแล้วก็ต่อด้วยอ๋อต่อด้วยตัวนี้ก่อนอ่าอันนี้คือตัวที่เปิดได้นะแต่ว่าไม่ได้เรื่องครับเป็นไหวพริบนะครับก็เอาไปเน้นใช้ใน guild war นะครับอ่าแล้วก็ต่อด้วยธาตุน้ำอันนี้ดีหน่อยนะปิดด้วยไฟครับเออมันทำให้พอจะได้อยู่นะครับอันนี้ตัว เนี่ยอย่างที่บอกนะครับตัวของนี่เจ้าบราวน์จักรพรรดิล็อกนะครับบางคนเปิดได้นะเออตอนที่มันหลงเข้ามานะครับกับตัวเจสสิก้าอย่างเงี้ยมันก็มีความแตกต่างกันแล้ว อ่าสมมติจะเลือกปั้น max ก็ตามความชอบนะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะในส่วนของ อ่าโคโรโบครับว่าถ้าตัวไหนจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมไม่รู้อยู่แล้วตามที่บอกนะครับคือโคโรโบเนี่ยธาตุมันก็จะต้องมาครบ อ่ามาครบนะครับเนี่ยอย่างอดัมไม้นะครับโคจิโร่ไฟนะครับก็ทำมาไม่เก่งนะเนี่ยโพไซดอนน้ำนะครับคือธาตุมันต้องมาครบอยู่แล้วอยู่ที่ว่าตัวไหนจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อดูพื้นฐานเนี่ยโยควรจะเป็นธาตุไฟแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าโยจะเป็นตัวว่องไวไฟหรือเป็นพลังไฟอ่าเป็นพลังไฟจะเป็นตัวตำแหน่งตัวชนใกล้ไหมอันนี้รอลุ้นนะครับผมเองก็รอลุ้นนะให้โคโรโบมันเก่งนะครับเอาแบบเก่งจัดๆไปเลยความสามารถโหดๆไปเลยหรือมีเกียร์นะครับที่มีค่าแปลกๆโหดๆต้องเน้นด้วยนะเป็นค่าแปลกและต้องโหดด้วยนะครับ อ่าอย่างรอบของยาชาฮิเมะอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะพิเศษจริงๆอันนี้ไม่รู้นะทุกอย่างผมไม่รู้นะผมแค่ขอลุ้นเหมือนกันนะว่าให้มันเก่งมากๆในระดับหนึ่งอ่ะยิ่งเป็นตัวอวยเนี่ยเออผมว่าก็คงจะมาเปิดกันหมดแหละอ่ะฉะนั้นเนี่ยรอดูแล้วกันนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะรอลุ้นพร้อมกันนะครับว่าโคโรโบจะเก่งแค่ไหนอ่ะตัวอะไรเป็นธาตุอะไรสายอะไร skill และความสามารถนะครับแล้วก็เกียร์ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่า step อ่ะคลิปเมื่อวานเนี่ยให้ดูไปแล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถ้าตั๋วกาชาได้มาเปิด Ranger ได้ไวนะครับรูบี้นะครับมันจะได้เปิดเกียร์เอาของผมหลาย ไอ ดี นะครับตอนนี้คือเตรียมพร้อมหมดเลยนะอ่าแม้ว่าผมเองจะรู้ว่าเฮ้ยเป็นชามันคิงนะครับเอาจริงๆผมเองก็ผิดหวังผมผมแม้ว่าจะรู้จักแต่ก็ไม่เคยดูนะครับแต่ก็รู้แหละว่ามันมันดังในยุคนั้นนะครับผมไปถามเพื่อนๆในยุคนั้นเนี่ยที่เป็นสายอนิเมะในยุคนั้นนะมันก็บอกว่าค่อนข้างจะดังนะครับแล้วก็มังงะหาซื้อค่อนข้างจะยากส่วนใหญ่ก็จะดูกันในซีคิดนะครับแล้วก็หาฟรีทีวีนะครับแต่ตรงนี้ดราม่าก็ตกตกไปอันนี้มันแล้วแต่มุมมองนะอ่าบางคนแบบเกิดไม่ทันจริงๆหรือเพิ่งเกิดเงี้ยคือปัจจุบันเอาตรงเนี่ยมันก็ด้วยความที่ว่าอนิเมะมันมีเยอะมากจริงนะครับมันก็เอาไปเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วน้องๆดูกันยุคใหม่ๆอยู่แล้วนะเออถ้าสมมติจะเทียบมหาศึกคนชนเทพแบบเนี้ยอ่าน้องๆบางคนอาจจะบอกว่ามหาศึกคนชนเทพดังกว่าเป็นร้อยเท่าอะไรประมาณนี้อ่ะส่วนตัวเลขของมังงะที่ขายเนี่ยสามสิบแปดล้านนะครับไม่ใช่ สามพันแปดร้อย ล้านเนี่ยคือตรงนั้นนะไม่ต้องซีเรียสหรอกมันเป็นแต่ละยุคแต่ละสมัยของมันไงอ่ะฉะนั้นก็ตรงเนี้ยอย่างที่บอกแหละว่า ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าโคโรโบนะครับอ่าประจำเดือนมิถุนายนชามันคิงราชาแห่งภูตจะเก่งไม่เก่งขอให้เก่งเถอะนะไม่เก่งนี่เละแน่นอนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ